สวัสดีครับ
ทางจุกนอนมาเปิ้ลเรือท่อมนะ
วันนี้พามาดูลูกหมูป่า
มูสลับมือเวงยอง
ชนะนะ
ฝั่งนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ
แต่ว่ามันซ้ำมันซ้ำเรียบ้านนี่สักทีให้นี่คง
ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมีย
อันนี้คือยายแยกเลี้ยงไว้เลยวะ
แยก อันนี้อันเตผู้แต่จับแยกពីព្រឹក
เรียกกับมัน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 รู้ไง
มาดูนะครับ ลูก
ก็โอ้ยสีบานแล้วก็เป็นเต็ดจะเหมาะยัวตรงหรือจับจริง
สองแม่ นี่เป็นตัวเมีย
กะหมก
ประมาณเคเวียนบานเทอมบานพวก
มันมันมันเด้งเต็งตรงแรก
อันนี้เป็น
เลยรวมเนี่ยประจำ
ตัวผู้
บ่บ้านน้องที่ไหนมันเด้งลือจะนี่
น่ารักน่ารักครับเดือนกว่า
បើสมมุติថាឲ្យ ស៊ីអាហារជ្រូកនេះវាវានឹងធំលឿន
สองแม่
ยซีฮะที่ที่กระดาษไปซ้ำเอาเด็กเนี่ยเนี่ยเร่งเร่งเยอะเตอก็มาหูมาที่เตอไปตุยหย่อยหย่อย
ตัวผู้ สีขาวขาวสวยๆ
นี่ก็คำมาไปซีเตอ อยู่ปละเรียบายเลยบนท่านี่
วัด
เตยกอาหารมาที่อาหารมามันช่วยเดียวชับทมนะเอาไปข้าวเต็กนะ อยากก็เร่งเร่งเรียงเต็กไปอยู่อาหารกินอาหารมามาท่องตู้ไปรวย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ทางนู้น
ไปไปหาเซิร์ฟรวย อยู่มาปอนปอนนู้น
นี่เป็นลูก
ปอนมดมาท่องทุ่มน้อง
ตัวเมีย
มาท่องตู้
จะมาเอาไปเลี้ยง
โยมปละเลี่ยเลี่ยอ่ะ
ไว้ดูเล่น
บายลูกยืงนะ
ជ្រូកខ្ញុំថែឲ្យស៊ីទៅវាមិនយ៉ាងជ្រូកក្នុងត
เจ้าตาลาเอากี่มาอยู่อะ
จ้ะ
ตาลากี่มาอยู่อะ
ពីហូមកមករកហើយខ្ញុំថាជ្រូកវាជ្រូកវាមិនសូវល្អ
อืม
ខ្ញុំ ក៏เลยមិន មិនទាន់អុយ គេយកមកយួរ
អូ អូ ពរ៉ាមី ពរ៉ាយ
ខ្ញុំអាខខាជ្រូកហ្នឹងហើយ
กี่กี่อยู่เตาคุณตาบ่
គេយកទៅ ទៅធ្វើគេទៅส่งต่อนะ
หมูหัน
หมูหันจ้าที่มีสาขาคนสาขากี้นะគេឲ្យ លក់ឲ្យគីគ្នាណា
อืม
คันตะเทืองมีกี่ยังวิ่งวิ่งวะมืดมืดវាวิ่งนะ
คนรัก
แต่มีครูทุ่มไหน
กี่ยัวคอน
กี่เฮาพันเอ้ย
ឆ្លើយទូដាក់។